คุณเคยได้ยินเรื่องของจักรพรรดินีแห่งความตายหรือไม่ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนคุกธรรมดาให้กลายเป็นสนามประหารที่ไม่มีใครรอดชีวิต เสียงโซ่ตรวนเสียงคำรามและความมืดที่ล้อมรอบ ทุกสิ่งกำลังรอให้คุณเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยกล้าเผชิญ คุณคิดว่าคุณจะรอดจากความสยองครั้งนี้ได้หรือไม่ คลิกเข้ามาและเตรียมใจรับกับความลับที่ถูกฝังอยู่ในคุกนี้ จักรพรรดินีแห่งความตายผู้เปลี่ยนคุกเป็นสนามประหาร กำแพงหินสูงตระหง่านเย็นเยียบเหมือนสัมผัสของความตาย คุกทั้งคุกสั่นสะเทือนด้วยเสียงโซ่ตรวนที่กระทบกัน กลิ่นสนิมและเลือดจางๆลอยคละคลุ้งในอากาศ นักโทษหลายร้อยคนก้มหน้าไม่กล้าสบตาแม้แต่วินาทีเดียว ประตูเหล็กค่อยๆเปิดออกเสียงดังคลื่นสะท้อนก้องในความเงียบ หญิงผู้สวมอาภรณ์สีดำสนิทก้าวเข้ามา สายตาคมกริบเย็นชาแววตาไร้แสงแห่งความเมตตา เธอคือจักรพรรดินีผู้มีอำนาจเหนือความเป็นและความตาย ทุกก้าวที่เดินผ่านนักโทษรู้สึกเหมือนวิญญาณถูกบีบรัด อากาศหนาวเย็นยิ่งกว่าคืนฤดูหนาวที่ไร้ไฟ เสียงกรีดร้องของผู้ถูกลงทัณฑ์ในวันก่อนยังคงหลอกหลอน แม้แต่เงาก็สั่นไหวราวกับไม่กล้าประจันหน้า เธอหยุดยืนกลางลานคุก มือยกขึ้นเพียงเล็กน้อยทหารทั้งแถวก้าวไปพร้อมกัน กรงเหล็กใหญ่ถูกเลื่อนออกเผยให้เห็นสัตว์ร้ายที่หิวกระหาย ตาของนักโทษเบิกกว้างความสิ้นหวังฉายชัดในดวงตา จักรพรรดินีเพียงยกยิ้มบางเบา เสียงแหบต่ำของเธอกระซิบดังก้องทั่วลาน จากนี้คุกแห่งนี้จะไม่ใช่ที่คุมขังแต่คือสนามประหาร เสียงกรีดร้องประตูขึ้นพร้อมกับเสียงโซ่กระแทกพื้น นักโทษถูกผลักเข้าไปกลางลาน กลิ่นเลือดสดเริ่มแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก และทุกคนรู้ว่าไม่มีใครได้ก้าวออกไปโดยยังมีลมหายใจ คุณอยากให้ผมเขียนต่อจนถึงช่วงที่เกิดเหตุการณ์ช็อกสุดขีดเลยไหมครับเช่นมีการเปิดเผยความ สัตว์ร้ายคำรามก้องเสียงสะท้อนดังกระแทกกำแพงหิน ฝูงนักโทษตัวสั่นมือกำโซ่ตรวนแน่นจนเลือดซึม ความเงียบก่อนพายุโหมกระหน่ำทำให้ทุกหัวใจแทบหยุดเต้น ทันใดนั้นจักรพรรดินียกมืออีกครั้ง เสียงกุญแจไขดังแกรกกรงถูกเลื่อนเปิดจนสุด สัตว์ร้ายทะยานออกมาด้วยความบ้าคลั่ง เลือดสาดกระเซ็นกลางลาน เสียงกรีดร้องแหลมสูงปะปนกับเสียงขบกรามของเขี้ยว กลิ่นคาวคุ้งรุนแรงจนผู้เฝ้าการลงทัณฑ์ยังต้องกลั้นหายใจ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกยิ่งกว่านั้น คือนักโทษคนหนึ่งถูกกัดแหลกทั้งร่างแต่ไม่ตาย เขาลุกขึ้นทั้งที่ร่างเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดไหลทะลักออกมาไม่หยุดแต่ดวงตายังเบิกโพลง จักรพรรดินีจ้องมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มเย็นชา ริมฝีปากเธอเอ่ยช้าๆชัดถ้อยชัดคำ นี่คือพลังแห่งความตายที่ฉันเลือกประทานให้ เสียงหัวเราะต่ำของเธอสะท้อนก้อง ขณะที่นักโทษผู้นั้นเริ่มเปล่งเสียงคำรามคล้ายสัตว์ ร่างกายบิดเบี้ยวกระดูกแตกหักและเชื่อมตัวใหม่ สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าผู้คุมไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ทหารหลายคนก้าวถอยหลังดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว สนามประหารกลายเป็นทั้งคุกและห้องทดลองแห่งความสยอง และทุกคนเพิ่งตระหนักว่า จักรพรรดินีไม่ได้เพียงลงโทษแต่เธอกำลังสร้างกองทัพจากซากมนุษย์ เสียงกระดูกแตกดังเปาะแปะต่อเนื่อง ร่างนักโทษคนที่สองถูกผลักเข้าลาน เขาพยายามดิ้นรนกรีดร้องขอชีวิต แต่เสียงจักรพรรดินีแผ่วเบากลบทุกอย่าง ไม่มีใครหนีชะตาที่ข้ากำหนดได้ สัตว์ร้ายกระโจนเข้าใส่ กรงเล็บเฉือนผิวจนเลือดสาดกระเด็น นักโทษทรุดลงกับพื้นร่างกายสั่นระริก แล้วทันใดนั้นเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อของเขาก็เริ่มขยับเอง ผู้คุมหลายคนเบิกตาโพลง เห็นแผลที่ฉีกขาดกลับเชื่อมประสาน เห็นเลือดหยดลงพื้นแล้วเดือดพล่านเหมือนน้ำร้อน เสียงคำรามต่ำค่อยๆก้องออกมาจากลำคอของนักโทษ นักโทษทั้งแถวเริ่มแตกตื่น บางคนพยายามดึงโซ่ตรวนจนเลือดไหล บางคนร้องไห้เหมือนเด็กเล็ก กลิ่นเหล็กผสมเลือดเข้มข้นจนปอดแทบไหม้ จักรพรรดินีหัวเราะเบาๆ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความพอใจ ทีละร่างทีละวิญญาณเธอกล่าว ข้าจะสร้างกองทัพที่ไม่ตาย ทหารคนหนึ่งเผลอก้าวถอยหลัง แต่เท้าไปสะดุดโซ่ตรวนที่พื้น เสียงดังเคร้งดังก้องไปทั่วลาน และสายตาของนักโทษที่เพิ่งกลายร่าง ค่อยๆหันมามองเขาพร้อมกันทั้งหมด ลมหายใจของทหารคนนั้นสะดุด เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผาก เสียงฝีเท้าหนักๆของนักโทษที่กลายร่างดังใกล้เข้ามา เขาพยายามยกดาบขึ้นตั้งรับ แต่ดวงตาที่ว่างเปล่าและเปื้อนเลือดของสิ่งที่เคยเป็นนักโทษ ทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้านจนดาบแทบหลุดจากมือ สัตว์ประหลาดกระโจนใส่ เล็บยาวแหลมกรีดผ่านเกราะเหล็กเหมือนผ้าบาง เลือดสาดกระเซ็นเปรอะใบหน้าและผนังหิน เสียงกรีดร้องของทหารผสานกับเสียงคำรามแผดดัง ทหารคนอื่นๆแตกแถวทันที บางคนหันหลังวิ่งหนี บางคนยกหอกพุ่งแทงแต่ปลายหอกถูกดึงหักเหมือนไม้แห้ง ความหวาดกลัวกระจายไปทั่วสนามประหารเหมือนโรคติดต่อ จักรพรรดินียังคงยืนนิ่ง ริมฝีปากเธอคลี่ยิ้มบาง แววตาของเธอเปล่งประกายด้วยความเพลิดเพลิน ราวกับกำลังชมการแสดงที่เธอรอคอยมานาน นักโทษที่เหลือถูกผลักเข้าลานต่อเนื่อง เสียงกรีดร้องเสียงโซ่เสียงกระดูกหักผสานกันจนโสตประสาทแทบแตก กลิ่นเลือดเข้มข้นปกคลุมเหมือนหมอกหนา จนไม่มีใครแยกได้ว่ากำลังหายใจอากาศหรือกลืนเลือดเข้าไป และเมื่อเงียบงันครู่หนึ่ง เสียงฝีเท้าหนักพร้อมกันหลายสิบคู่ดังสะท้อน สิ่งที่เคยเป็นนักโทษทั้งหมด ค่อยๆหันหน้าไปทางจักรพรรดินีพร้อมกัน สิ่งมีชีวิตที่ยืนเรียงราย ดวงตาแดงก่ำส่องสว่างในความมืด เสียงหอบหายใจดังพร้อมกันเหมือนคลื่นทะเลกำลังซัดกระแทกฝั่ง พวกมันหยุดนิ่งชั่วครู่ แล้วราวกับถูกสายตาของจักรพรรดินีดึงรั้ง ร่างทั้งหมดทรุดเข่าลงกับพื้นพร้อมกัน เสียงกระดูกกระแทกหินดังสะท้อนก้องไปทั่วลานคุก บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล แม้แต่ลมยังหยุดเคลื่อนไหว ผู้คุมที่เหลืออยู่ตัวสั่น มือที่ถืออาวุธแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยความหวาดกลัว จักรพรรดินีก้าวช้าๆเข้าไปกลางวง ชุดสีดำของเธอสะบัดตามแรงลมที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เธอยกมือขึ้นสูง และทันใดนั้นพวกนักโทษกลายร่างทั้งหมด แหงนหน้าขึ้นส่งเสียงคำรามพร้อมกันจนกำแพงคุกสั่นสะเทือน พื้นหินแตกร้าว นกอีกามืดนับร้อยบินวนเหนือท้องฟ้า กลิ่นเน่าเหม็นราวกับสุสานเปิดออกทะลักเข้ามาในลาน เสียงหัวเราะต่ำของจักรพรรดินีดังขึ้น กองทัพแห่งความตายได้ถือกำเนิดแล้ว ผู้คุมหลายคนหมดแรงทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความสิ้นหวัง และทันใดนั้นดวงตาสีแดงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ก็หันขวับไปจ้องยังพวกผู้คุมราวกับสัตว์ล่าเหยื่อที่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรง เสียงกรีดร้องดังขึ้นทันทีที่พวกผู้คุมถูกโถมเข้าใส่ กรงเล็บแหลมฉีกเนื้อออกจากกระดูก เลือดพุ่งกระเซ็นเหมือนน้ำพุแดงฉานกลางลาน ผู้คุมบางคนพยายามยกโล่ขึ้นป้องกัน แต่แรงของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมหาศาลเกินมนุษย์ โล่เหล็กถูกบดจนแบนราบในพริบตา เสียงกระดูกหักดังระงมราวกับไม้แห้งถูกหักพร้อมกัน กลิ่นคาวเข้มปกคลุมหนักขึ้นทุกขณะ ผนังหินเปื้อนเลือดกลายเป็นภาพนรกบนดิน เสียงกัดฉีกเสียงขบเคี้ยวและเสียงครางสุดท้ายของผู้คุม ผสมกันเป็นบทสวดแห่งความตายที่ไม่มีใครหนีพ้น ทว่าท่ามกลางเสียงโกลาหล ทหารผู้คุมคนหนึ่งยังยืนหยัด มือของเขาสั่นระริกแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกร้าวแกร่ง เขาชักดาบขึ้นมาเลือดไหลตามรอยบาดแผลที่แขน แต่เสียงตะโกนของเขากลับดังก้องเหนือความวุ่นวาย ข้าจะไม่ยอมให้ปีศาจครองที่แห่งนี้ จักรพรรดินีหันมองเขา แววตาของเธอเย็นเฉียบแต่ริมฝีปากกลับยิ้มเยาะ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดหยุดเคลื่อนไหวในทันที ราวกับรอคำสั่งจากผู้เป็นนายเหนือหัว ความเงียบปกคลุมทั่วสนามประหารอีกครั้ง และทุกสายตาทั้งสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ที่ยังหายใจ ต่างจับจ้องไปที่ชายผู้คุมเพียงคนเดียว ดาบในมือทหารผู้คุมส่องแสงสะท้อนเล็กน้อย แม้จะมัวหมองด้วยเลือดแต่กลับมีประกายที่ไม่ยอมดับ เสียงหายใจแรงของเขาดังก้องในอก เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าเฮือกสุดท้าย จักรพรรดินีก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเธอไม่ใช่เพียงเย็นชาแต่เต็มไปด้วยการทดสอบ เธอยกมือขึ้นช้าๆ ฝุ่นควันสีดำเริ่มก่อตัวรอบๆปลายนิ้ว พลังแห่งความตายกำลังสั่นสะท้านในอากาศ ทหารผู้คุมกัดฟันแน่น เขาชูดาบขึ้นเหนือศีรษะ แล้วตะโกนออกมาเต็มเสียง ข้าจะไม่ยอมให้เลือดผู้บริสุทธิ์สูญเสียไปมากกว่านี้ ทันใดนั้นดาบของเขาเปล่งแสงจ้า แสงนั้นแตกต่างจากไฟหรือเปลวเพลิง มันคือแสงสีเงินนวลที่บริสุทธิ์ จนแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่กลายร่างยังถอยกรูดไปโดยไม่รู้ตัว จักรพรรดินีหยุดก้าว รอยยิ้มบนริมฝีปากค่อยๆเลือนหาย แววตาที่ไม่เคยสะทกสะท้านกลับสะดุดลงชั่วขณะ ราวกับเธอเห็นเงาของสิ่งที่เธอเกรงกลัวที่สุด ผู้คุมคนอื่นที่ยังรอดชีวิตเบิกตากว้าง พวกเขาไม่เข้าใจว่าดาบเล่มนั้นมีพลังเช่นไร แต่พวกเขารู้สึกได้ กลิ่นคาวเลือดในอากาศถูกแสงนั้นผลักออกไปทีละน้อย จักรพรรดินีกระซิบเสียงเบา แสงแห่งคำสาบานมันยังไม่สูญสิ้นงั้นหรือ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดคำรามก้อง เสียงนั้นดังก้องสะเทือนราวกับโลกกำลังสั่นไหว สนามประหารกำลังจะกลายเป็นสมรภูมิที่แท้จริง สิ่งมีชีวิตนับสิบพุ่งเข้าหาทหารผู้คุมพร้อมกัน เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นดังสนั่น กรงเล็บแหลมคมฉีกอากาศเป็นเส้นเสียงแหลมสูง ชายผู้คุมไม่ถอย เขาฟาดดาบลงอย่างแรง แสงสีเงินแตกกระจายเป็นคลื่นพลัง กรีดผ่านร่างของสิ่งมีชีวิตจนแตกสลายเป็นเถ้าดำ เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกัน กลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งยิ่งกว่าเดิม เศษซากควันดำหมุนวนแล้วสลายไปในอากาศ ผู้คุมทั้งหลายตะลึงงันเมื่อเห็นภาพนั้น จักรพรรดินีจ้องมองไม่กระพริบ มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ สายตาของเธอวาวโรจน์ด้วยทั้งโกรธและหวาดหวั่น เธอเอ่ยเสียงต่ำก้องไปทั่วลานคุก ดาบเล่มนั้นมันคือสิ่งที่ข้าเฝ้าตามหามานับศตวรรษ ทหารผู้คุมหอบหายใจแรง เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าดาบนี้มาจากไหน รู้เพียงว่ามันถูกส่งต่อมาจากบรรพบุรุษ และเขาได้รับมันในวันที่สาบานว่าจะปกป้องผู้คน แสงจากดาบยังส่องเรืองรอง เหมือนหัวใจของมันตอบสนองต่อคำสาบานของเจ้าของ สิ่งมีชีวิตที่เหลืออยู่ถอยกรูด เสียงคำรามของพวกมันสั่นระรัวอย่างหวาดกลัว จักรพรรดินีไม่ยิ้มอีกต่อไป เธอก้าวลงจากแท่นหินที่สูงส่ง ช้าแต่หนักแน่น ราวกับเธอกำลังจะลงมือด้วยตัวเอง และในชั่วขณะนั้น สนามประหารทั้งแห่งพลันมืดมิด ไฟคบเพลิงดับวูบไปทีละดวง เหลือเพียงแสงสีเงินจากดาบที่ฉายแสงกลางความมืด ความมืดหนาทึบราวม่านกำมะหยี่ห่มคลุมทั่วลาน เสียงลมหายใจของผู้คุมเพียงคนเดียวชัดเจนก้องในหู หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา จากเงามืดจักรพรรดินีก้าวออกมาอีกครั้ง ร่างของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เส้นผมสีดำพลิ้วไหวเหมือนควันพิษ ในตากลายเป็นสีแดงเรืองราวกับเปลวเพลิงในนรก อากาศรอบกายเธอหนักหน่วงจนหินบนพื้นแตกร้าว เสียงกรีดร้องจากวิญญาณมากมายดังก้อง ราวกับกำแพงคุกทั้งสี่ด้านเต็มไปด้วยดวงวิญญาณถูกจองจำ พลังแห่งความตายของเธอเผยออกมาอย่างเต็มรูปแบบ ทหารผู้คุมกำดาบแน่น แสงสีเงินเริ่มสั่นไหวตอบสนอง ดวงตาของเขามองเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ภายในคมดาบปรากฏภาพเลือนรางของนักรบโบราณ เสียงกระซิบดังขึ้นในใจของเขา เจ้าคือผู้สืบทอดแห่งคำสาบานจงใช้แสงนี้ปลดปล่อยทุกวิญญาณ เขาแทบทรุดลงกับเสียงนั้น ความจริงถาโถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ดาบนี้ไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่มันคือกุญแจที่จะทำลายพันธนาการแห่งจักรพรรดินี จักรพรรดินียกแขนขึ้นสูง เงามืดแตกกระจายออกเหมือนปีกปีศาจ เธอกรีดร้องคำสาปออกมา เสียงนั้นแทรกเข้ากระดูกทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ทหารผู้คุมกัดฟัน เขายกดาบขึ้นป้องกัน และแสงสีเงินก็ปะทุขึ้นสู้กับความมืด สองพลังมหาศาลปะทะกันจนพื้นทั้งลานสั่นสะเทือน คลื่นพลังปะทะกันดังก้องสนั่น กำแพงหินหนาทึบสั่นสะเทือนราวกับจะแตกออก เศษหินร่วงหล่นลงมาจากเพดานทีละก้อน เสียงแผ่นดินใต้เท้าดังกึกก้อง รอยร้าวแผ่กระจายไปทั่วพื้นลานประหาร ควันสีดำและแสงสีเงินหมุนวนปะทะกัน กลายเป็นกระแสเกลียวหมือหมาที่พุ่งลงสู่ใต้ดิน ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากข้างล่าง เสียงต่ำลึกคล้ายเสียงคำรามของสัตว์ยักษ์ย้าย กลิ่นกำมะถันร้อนแรงพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากรอยแยก ความร้อนแผดเผาจนเหล็กที่ตรึงโซ่ตรวนเริ่มละลาย ทหารผู้คุมหอบหายใจ เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้น ไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่มนุษย์ แต่คือบางสิ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้คุกมานานกว่าศตวรรษ จักรพรรดินียิ้มเย็น ราวกับนี่คือสิ่งที่เธอต้องการมาโดยตลอด ในที่สุดประตูแห่งเบื้องล่างก็เริ่มเปิดออกแล้ว เสียงคำรามดังสะท้อนจนโซ่เหล็กทั้งหมดสั่นกระทบกัน ดวงตาสีเพลิงคู่หนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นจากรอยแยกใต้พื้น แรงสั่นสะเทือนรุนแรงยิ่งขึ้นทุกขณะ เหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ร่างมหึมาปรากฏขึ้นจากรอยแยกใต้พื้น ผิวคล้ำมันวาวเหมือนหินภูเขาไฟ ดวงตาแดงก่ำเปล่งประกายเหมือนไฟนรก ขนาดของมันใหญ่จนเงาท่าไปทั่วลานคุก เสียงคำรามก้องกังวานจนฝูงนักโทษกลายร่างทั้งหมดถอยกรูด สัตว์ร้ายและสิ่งมีชีวิตที่เคยกลายร่างต่างสั่นสะท้าน จักรพรรดินียืนมั่น ร่างของเธอเปล่งแสงดำแผ่รัศมีคล้ายปีศาจ ทหารผู้คุมยกดาบขึ้นสูง แสงสีเงินส่องสว่างกว่าที่เคย เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากสัตว์อสูร และเข้าใจทันทีว่าดาบนี้สามารถชะลอพลังของมันได้ อสูรโบราณกระพือปีกมืด ลำตัวทุบพื้นดังสนั่นจนดินแตกร้าว ฝุ่นควันและเศษหินปกคลุมทุกมุมลาน แต่แสงสีเงินจากดาบยังคงส่องแรงสู้กับความมืด จักรพรรดินีแผ่พลังแห่งความตาย เสียงคำสาปของเธอก้องสะท้อนตามผนัง แต่ทันใดนั้นอสูรชะงักไป ราวกับพลังของเธอและดาบของผู้คุมกำลังต่อสู้กันเอง แสงสีเงินปะทะกับพลังมืดจนเกิดประกายระยิบระยับราวฟ้าผ่า นักโทษที่เหลือถูกบังคับให้ล่าถอย บางคนทรุดเข่าลงกับพื้นเพราะแรงกดดัน และทุกสายตาทั้งสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ ต่างจับจ้องไปที่จุดศูนย์กลางของพลังสองด้านนี้ ทหารผู้คุมกัดฟันแน่น เขาก้าวเข้าไปใกล้อสูรมากขึ้น แสงสีเงินจากดาบเปล่งประกายแรงขึ้นเป็นหลายเท่า เหมือนพยายามขัดขวางแรงมืดที่จักรพรรดินีกำลังปล่อยออกมา จักรพรรดินียกมือสูง ร่างของเธอเปล่งแสงดำทะมึน พลังแห่งความตายร้อนแรงจนเหล็กกรงละลาย ฝูงนักโทษกลายร่างก้มต่ำราวกับถูกแรงกดดันบดขยี้ อสูรโบราณก้าวพุ่งไปข้างหน้า แต่แสงสีเงินจากดาบฟาดลำตัวมัน ประกายไฟสีเงินส่องตัดความมืด สัตว์ยักษ์คำรามอย่างเจ็บปวด ร่างมันถอยกลับแต่ไม่พ่ายแพ้ จักรพรรดินีชะงักเล็กน้อย ดวงตาสีเพลิงเต็มไปด้วยความโกรธ เธอกรีดคำสาปออกมาอีกครั้ง แรงลมดำพัดกระหน่ำทุกทิศทาง ฝุ่นควันและเศษหินพุ่งขึ้นปกคลุมลานคุก ทหารผู้คุมยกดาบสูงเหนือศีรษะ เสียงคำรามของอสูรผสานกับเสียงลมและไฟ ประกายสีเงินปะทะกับพลังมืดจนเกิดระเบิดแสงและเถ้าถ่าน แรงระเบิดสะเทือนทั้งลานคุกจนกำแพงแตกแตกร้าว ในชั่วขณะนั้น ทหารผู้คุมรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างดาบและอสูร เหมือนดาบเรียกร้องให้เขาส่งพลังเพื่อหยุดจักรพรรดินี ใจของเขาเต็มไปด้วยความกล้าและความสิ้นหวังไปพร้อมกัน ทหารผู้คุมรวบรวมพลังทั้งหมดในร่างกาย เขายกดาบขึ้นเหนือศีรษะอีกครั้ง แสงสีเงินจากดาบระเบิดออกเหมือนดวงอาทิตย์เล็กๆ ลำแสงพุ่งตรงไปยังอสูรโบราณที่จักรพรรดินีควบคุมอยู่ อสูรคำรามอย่างเจ็บปวด ร่างใหญ่ของมันสะบัดแรงจนฝุ่นและเศษหินฟุ้งกระจาย จักรพรรดินีชะงักไปชั่วครู่ มือที่เธอยกขึ้นสูงเริ่มสั่นราวกับไม่สามารถควบคุมพลังได้เต็มที่ ไม่เป็นไปไม่ได้ เธอกรีดร้องเสียงแหลม ดวงตาสีเพลิงของเธอสั่นระริกด้วยความโกรธและหวาดกลัว อสูรค่อยๆถอนตัวจากเงาของเธอ และเริ่มเคลื่อนไหวตามลำแสงสีเงินของดาบ นักโทษและสิ่งมีชีวิตที่เหลือยืนอึ้ง ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ใดเช่นนี้ แรงกดดันมหาศาลจากพลังแห่งความตายและแสงบริสุทธิ์ปะทะกันจนอากาศร้อนและสั่นสะเทือน ทหารผู้คุมส่งพลังทั้งหมดผ่านดาบ เสียงคำรามของอสูรกลายเป็นเสียงคร่ำครวญ ร่างมันสั่นสะเทือน และเริ่มพุ่งเข้าใส่จักรพรรดินีโดยไม่ถูกควบคุมอีกต่อไป จักรพรรดินีพยายามยกมือสกัด แต่แรงของอสูรที่ถูกดาบบังคับเกินกว่าที่เธอคาดคิด ร่างของเธอถูกชนกระแทกถอยหลัง แสงดำที่รอบตัวเธอสั่นไหวและแตกกระจาย ในวินาทีนั้น สนามประหารทั้งหมดเหมือนหยุดชั่วขณะ ทุกสิ่งหยุดนิ่ง ลมหายใจทุกคนค้างคา และเสียงคำรามของอสูรกับเสียงกรีดร้องของจักรพรรดินี กลายเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการต่อสู้ที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของคุกทั้งแห่ง สนามประหารค่อยๆเงียบสงัด ฝุ่นควันและเศษหินที่ฟุ้งกระจายค่อยๆจางลง ร่างของอสูรโบราณค่อยๆหมดแรง ล้มลงกับพื้นด้วยเสียงหนักอื้ออึง แต่ไม่ทำร้ายใครอีกต่อไป จักรพรรดินีคุกเข่าลง แสงสีดำรอบตัวค่อยๆจางหาย ร่างของเธอสั่นระริกด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ดวงตายังคงฉายประกายเย็นชา เหมือนยังคงควบคุมอำนาจไว้บางส่วน ทหารผู้คุมยืนอยู่ตรงกลางลาน ดาบสีเงินในมือยังส่องแสงจางๆ เขาเหนื่อยจนแทบยืนไม่ไหว แต่ความสงบชั่วขณะทำให้หัวใจเขาเบาโล่งขึ้น เขารู้ว่าพลังแสงช่วยปราบอำนาจมืดได้ในที่สุด นักโทษที่เหลือค่อยๆลุกขึ้น บางคนยังสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่ในดวงตาของพวกเขาเริ่มเห็นความหวัง จักรพรรดินีลุกขึ้นยืนช้าๆ ไม่กล้าเข้ามาทำร้ายอีกต่อไป เหมือนเธอรู้ตัวว่าแรงของความตายไม่สามารถเอาชนะทุกสิ่ง ลมเย็นพัดผ่านสนามประหาร เสียงโซ่ตรวนและเสียงกรีดร้องถูกแทนที่ด้วยความเงียบ ผู้คนเริ่มเคลื่อนตัวออกจากลาน และทหารผู้คุมค่อยๆปล่อยดาบลง สายตาของเขาจับจ้องจักรพรรดินี เธอยืนเงียบสงบ ราวกับเป็นผู้พิพากษาที่รอวันต่อไปอย่างเยือกเย็น แสงสุดท้ายจากดาบและเงามืดค่อยๆจาง คุกแห่งความตายเปลี่ยนเป็นลานสงบ แต่ทุกคนรู้ดีว่า ความทรงจำของวันนี้จะติดตราตรึงในใจตลอดไป และจักรพรรดินีแห่งความตาย ยังคงเฝ้ามองจากมุมมืด รอวันที่จะกลับมาอีกครั้งด้วยอำนาจที่เธอเก็บไว้ สนามประหารกลับคืนสู่ความเงียบสงบ แต่ความสยองและความหวาดหวั่น ยังคงซ่อนอยู่ในเงามืดทุกมุมของคุก และเรื่องราวของจักรพรรดินีแห่งความตาย จะถูกเล่าขานต่อไปในหมู่ผู้รอดชีวิต ราวกับคำเตือน ถึงอำนาจและความตายที่ไม่อาจมองข้าม จบ